ไหนใครที่ใช้ยาสีฟันhaewonแล้วเผ็ด สารภาพมาซะดีๆว่าไม่ได้ศึกษาวิธีใช้ใช่ไหมคะอ่าปกติแล้วเวลาเราบีบยาสีฟันบางทีเราจะติดบีบเต็มแปรงแต่ว่าฟังให้ดีๆนะทุกคนวิธีใช้ยาสีฟันhaewonที่ถูกต้องนะคะเราเป็นสมุนไพรเข้มข้นนะคะบีบแค่เม็ดถั่วก็พอนะคะเดี๋ยวไม้จะบีบให้ดูเลยนะคะว่าปริมาณที่ถูกต้องเนี่ย แค่ประมาณนี้เองทุกคน นี่เห็นไหม นี่นะคะบีบเท่าเม็ดถั่วเท่านี้นะคะแล้วจะได้การใช้ที่สดชื่นไม่เผ็ดแน่นอนค่ะอย่าลืมเอาไปแชร์ต่อกันด้วยนะคะใครที่บ่นว่าใช้แล้วเผ็ดนะแสดงว่าใช้ผิดปริมาณหรือเปล่านะคะนี่ปริมาณที่ถูกต้องเป็นแบบนี้นะจ๊ะใช้ถูกต้องเห็นผลถูกใจแน่นอนขอบคุณรีวิวนี้มากๆนะคะก็มีคุณหมอหลายๆท่านที่ใช้อยู่แล้วก็วางขายที่คลินิกทำฟันด้วยแต่ของดีก็ต้องมีของปลอมระวังของปลอมกันด้วยนะทุกคนช่วงนี้ของปลอมระบาดมากอ่ะไหนใครที่ลองใช้ยาสีฟันhaewonแล้วใช้แล้วเป็นยังไงเม้นบอกมาหน่อยนะคะเป็นเรื่องจริงนะคะที่ยาสีฟันhaewonอาจจะมีราคาสูงกว่ายาสีฟันยี่ห้ออื่นๆในท้องตลาดแต่ถ้าเรามองถึงในแง่ความคุ้มค่านะคะหนึ่งหลอดนี้ใช้ได้ถึงห้าร้อยครั้งคิดเป็นสองร้อยห้าสิบวันหลอดละสามร้อยยี่สิบเก้าบาทคิดเป็นวันละแค่ หนึ่งจุดสาม บาทเท่านั้นเองค่ะเพราะเราเป็นสมุนไพรเข้มข้นเวลาใช้บีบแค่เมล็ดถั่วเขียวก็เลยใช้ได้นานคุ้มค่ามากๆสองก็คือยาสีฟันทั่วไปอาจจะไม่ได้ระงับกลิ่นปากแต่เรานำเข้าสารสกัดพรีเมียมจากญี่ปุ่นซึ่งเป็น Deodorize Powder มีคุณสมบัติระงับกลิ่นปากได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และถ้าใครเคยใช้ยาสีฟันที่ทำให้ฟันขาวแต่ว่าใช้แล้วเสียวฟันของเราใช้ไมโครซิลิก้าซึ่งเป็นสารขัดฟันอนุภาคเล็กใช้ต่อเนื่องยาวๆได้เลยไม่เสียวฟันในระยะยาวค่ะเป็นเรื่องปกติค่ะที่ลูกค้าจะเปรียบเทียบราคาสินค้ากับราคาในตลาดทั่วไปแต่สุดท้ายแล้วการที่ลูกค้าจะซื้ออะไรสักอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับความคุ้มค่าของสินค้าค่ะและเป็นหน้าที่ของนักขายอย่างเรานั่นเองที่จะนำเสนอคุณค่าของสินค้าถ้าไม่ดีจริงไม่ติดอันดับหนึ่งในตลาดออนไลน์แน่นอนไปลองใช้กันดูนะคะวันนี้มารับประกันให้เลยนะคะว่าการใช้ยาสีฟันhaewonอย่างต่อเนื่องมีส่วนช่วยให้สีฟันขาวขึ้นอย่างแน่นอนแต่บางเคสอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมช้าเพราะว่าเฉดสีจะไม่ได้เปลี่ยนเฉดไปเป็นขาวโอโม่แบบการฟอกสีฟันจะยังมีความออกเหลืองนิดๆตามสีฟันธรรมชาติที่มั่นใจว่าช่วยได้เพราะในนี้เราจะมีสารขัดฟันอนุภาคเล็กชนิดพิเศษที่ช่วยขจัดคราบพลัคคราบหินปูนทำให้สีฟันขาวขึ้นแบบไม่ทำลายเนื้อฟันลูกค้าหลายเคสก็ feedback มาว่าเห็นผลตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง เดือนแรกนะคะแต่ก็อาจจะมีบางคนเหมือนกันที่ใช้ระยะเวลาที่ยาวนานมากกว่ายังไงก็ขอให้ใช้อย่างต่อเนื่องนะคะอดใจรอนิดนึงนะ